RMF ปีนี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรีบ ลงทุนแบบนี้ง่ายกว่าเยอะ หลายคนชอบรอซื้อ RMF ช่วงสิ้นปี เพราะกะจะใช้เงินก้อนหรือรอโบนัสออก ฟังดูดีนะ แต่ก็แอบเสี่ยงเหมือนกัน เพราะการลงทุน RMF มักจะมีอุปสรรคซ่อนอยู่ เลยทำให้ใครหลายคนท้อจนไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ไม่ต้องห่วง เพราะวันนี้เรามี skill ลับอย่าง DCA ที่จะพาฝ่าด่านลงทุนไปได้แบบไร้กังวล ไม่ว่าจะเป็นด่านตลาดเหวี่ยง ที่ราคาสินทรัพย์ขึ้นลงจนเดาทางไม่ถูก เลยไม่รู้ว่าควรเข้าซื้อตอนไหนดี แต่ถ้า DCA ทยอยซื้อทุกเดือน ก็จะถัวเฉลี่ยต้นทุนแบบไม่ต้องซีเรียสกับความผันผวนระยะสั้น ต่อมากับด่านรายจ่ายฟุ่มเฟือย หลายคนตั้งใจเก็บเงินก้อนไว้รอซื้อ RMF ตอนปลายปี แต่ก็ทนกิเลสตัวเองไม่ไหว สุดท้ายช็อปจนเงินหายหมด แต่ถ้า DCA ก็จะเป็นเหมือนการบังคับ ให้เรามีวินัยแบ่งเงินไปลงทุน ก่อนจะเผลอใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ผ่านมา 2 ด่านไม่ทันไร ก็ต้องมาเจอกับด่าน deadline บีบหัวใจ ที่พอใกล้สิ้นปี ก็ต้องรีบหาเงินก้อนใหญ่มาลงทุนกดดันสุดๆ ซึ่งการ DCA เนี่ยจะช่วยให้เราได้ลงทุนต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี โดยไม่ต้องมานั่งเหนื่อยปลายปีเลย และด่านสุดท้ายกับด่านลืมลงทุน ที่ใครหลายคนเนี่ยมักจะยุ่งจนพลาดโอกาสดีๆไป แต่เดี๋ยวนี้สบายมาก เพราะเราสามารถตั้ง DCA อัตโนมัติผ่านแอปลงทุนต่างๆ ได้แล้ว แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องลืมลงทุนไปได้เลย นอกจาก DCA แล้วการเลือกกองทุนที่ใช่ก็สำคัญไม่แพ้กัน KAsset แนะนำ KWealthPLUS RMF Series กองทุนผสมที่ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์ ครบจบในกองเดียว เลือกได้ 3 สไตล์ตามระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ลงทุนง่ายๆ แค่โหลด K My Funds แอปผู้ช่วยส่วนตัวเรื่องกองทุน ก็เริ่มต้นลงทุนได้ทันที ถ้าไม่อยากพลาดเทรนด์การลงทุนที่น่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม KAsset เอาไว้นะ Trip and Trick กับ KAsset